Atītasmiṃ kāle <clears throat> หิ ก็ atītasmiṃ kāle ในอดีตกาล ก็ในอดีตกาล atītasmiṃ hi <clears throat> atītasmiṃ hi bārāṇasīvāsino <clears throat> bārāṇasīvāsino sattagopāladhārakā เด็กเลี้ยงโคเจ็ดคนชาวกรุงพาราณสี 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 Bārāṇasīvāsino bārāṇasīvāsino sattagopāladhārakā Gāviyo vicārentā vicārentā เที่ยว gāviyo vicārentā เลี้ยงโคอยู่ sattāhavārena คราวละ 7 วัน <coughs> คราวละ 7 วัน Ekasmiṃ aṭavippadese ในประเทศใกล้ดงแห่งหนึ่ง เที่ยวเลี้ยงโคอยู่คราวละ 7 วัน ในประเทศใกล้ดงแห่งหนึ่ง <coughs> Ekasmiṃ aṭavippadese sattāhavārena sattāhavārena gāviyo vicārentā ekadivasaṃ วันหนึ่ง <coughs> วันหนึ่ง ekadivasaṃ gāviyo vicāretvā vicāretvā เที่ยว <coughs> เลี้ยง gāviyo โค gāviyo vicāretvā โคแล้ว เที่ยวเลี้ยงโค gāviyo vicāretvā แล้ว แล้ว vicāretvā āgacchantā กลับมา กลับมา <coughs> āgacchantā กลับมา āgacchantā กลับมา <coughs> กลับมา āgacchantā disvā พบ ekaṃ mahāgodaṃ เหี้ยตัวใหญ่ เหี้ยใหญ่ตัวหนึ่ง พบเหี้ยใหญ่ตัวหนึ่ง ekaṃ mahāgodaṃ disvā anupandiṃsu จึงไล่ตาม จึงไล่ตาม anupandiṃsu godā เหี้ย <coughs> เหี้ย godā palāyitvā หนี หนี palāyitvā pāvisi เข้าไป ekaṃ vamikaṃ สู่จอมปลวกแห่งหนึ่ง เข้าไปสู่จอมปลวกแห่งหนึ่ง ekaṃ vamikaṃ pāvisi pana ก็ Chittha satta chiddāni ช่อง Satta chiddāni chiddāni ช่อง <coughs> chiddāni ช่อง Tassa vamikassa แห่งจอมปลวกนั้น Satta chiddāni Satta chittāni honti. Satta honti มีเจ็ดช่อง ก็ช่องแห่งจอมปลวกนั้น Tassa pana ก็ช่องแห่งจอมปลวกนั้น Tassa pana vamikassa <clears throat> satta chittāni, satta chittāni honti. Satta chittāni atthi, satta atthi มีเจ็ดช่อง มีเจ็ดช่อง <clears throat> Satta chittāni, satta chittāni dhārakā พวกเด็ก พวกเด็ก dhārakā mantetvā ปรึกษากัน iti ว่า Idāni idāni บัดนี้ mayaṃ พวกเรา ปรึกษากันว่า บัดนี้พวกเรา mayaṃ idāni na sakkissāma จักไม่อาจ จักไม่อาจ gahetuṃ na sakkissāmi จับได้ จักไม่อาจ จับ gahetuṃ na sakkissāmi ได้ ได้ na sakkissāmi, na sakkissāmi. Sve พรุ่งนี้ พรุ่งนี้ sve āgantvā gaṇhissāma, gaṇhissāma จึงจัก āgantvā gaṇhissāma มาจับ จึงจักมา āgantvā gaṇhissāma จับ จับ gaṇhissāma. Iti iti mantetvā ดังนี้แล้ว ดังนี้แล้ว iti mantetvā iti <coughs> iti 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 mantetvā iti. Ekeko dhārako จึงต่างคนต่าง จึงต่างคน จึงต่างคนต่าง ekeko ādāya ก็ถือเอา Ekekaṃ sākhābhaṅgamuṭṭhiṃ puggalena saṅkhābhaṅgamuṭṭhiṃ กิ่งไม้ที่หักได้ Ekekaṃ sākhābhaṅgamuṭṭhiṃ ekekaṃ คนละกำ คนละกำ ก็ถือเอากิ่งไม้ที่หักได้คนละกำ คนละกำ <coughs> ก็ถือเอากิ่งไม้ที่หักได้คนละกำ คนละกำ <coughs> Ekekaṃ ekekaṃ sākhābhaṅgamuṭṭhiṃ ādāya sattapi janā hutvā แม้ทั้งเจ็ดคน <coughs> แม้ทั้งเจ็ดคน แม้ทั้งเจ็ดคน sattapi janā sattapi janā <coughs> sattapi janā Pidayitvā พากันปิด Satta chiddāni pidayitvā ช่องทั้งเจ็ดและ ช่องทั้งเจ็ดช่องแล้ว พากันปิดช่องทั้งเจ็ดช่อง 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 Satta chiddāni pidayitvā pakamiṃsu หลีกไป หลีกไป pakamiṃsu Punadivase ในวันรุ่งขึ้น Te dārakā เด็กเหล่านั้น ในวันรุ่งขึ้นเด็กเหล่านั้น Te punadivase amanasikartvā มิได้คำนึงถึง Taṃ godaṃ เหี้ยนั้น มิได้คำนึงถึงเหี้ยนั้น Taṃ godaṃ amanasikartvā vicāretvā ต้อน gāviyo โค gāviyo vicāretvā vicāretvā ต้อน gāviyo vicāretvā โคไป Aññasmiṃ padese ในประเทศอื่น ต้อนโคไปในประเทศอื่น Aññasmiṃ padese gāviyo vicāretvā Sattame divase ครั้นในวันที่เจ็ด <coughs> ครั้นในวันที่เจ็ด Sattame divase ādāya พา gāviyo ādāya gāviyo โค พาโค gāviyo ādāya āgacchantā กลับ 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 ādāya พา gāviyo โค พาโค พาโค gāviyo โค พาโค gāviyo ādāya กลับ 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 gacchantā มา ไปอยู่ไม่ใช่เหรอ gacchantā นี่ อ๋อ มาอยู่ มาอยู่ยังไงเนี่ย ดูดีๆ ก็ไปอยู่เนี่ย ไปอยู่ gacchantā เอา คนละอย่างกัน ก็พูดไปเลย ก็อ่านไปเลย คนแบบความหมาย ความหมายก็นั่นแหละ ความหมายอย่างนั้น ต่างจากพยัญชนะ <coughs> คัจฉันตา กลับมา กลับมา คัจฉันตา ทิสวา พบ ตังวมิกัง จอมปลวกนั้น พบจอมปลวกนั้น ตังวมิกัง ทิสวา ปฏิลภิตวา กลับได้ สติง สติ กลับได้สติ สติง ปฏิลภิตวา จินเตตวา คิดกัน อิติว่า <coughs> อิติว่า ตัสสาโคทายะ เหี้ยนั้น กาปวัตติ ปวัตติ เป็น กานุโข กาปวัตติ เป็นอย่างไร กานุโข กาปวัตติ เป็น อย่างไร นุ กานุโข นุ หนอ โข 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 คิดกันว่าเหี้ยนั้นเป็นอย่างไร กานุโขตัสสา เหี้ยนั้น คิดกันว่าเหี้ยนั้น เป็นอย่างไร กา นุ หนอ หนอ นุ โข ตัสสา โคทายะ ปวัตติ โข โข ตัสสา โคทายะ ปวัตติ อิติ จินเตตวา อิติ วิวริงสุ จึงเปิด ปิทะหิตานิ ฉิทธานิ ฉิทธานิ ช่อง อัตนา ปิทะหิตานิ ฉิทธานิ อัตนา อัตนา ปิทะหิตานิ ช่องที่ตน ที่ตนปิดไว้แล้ว จึงเปิดช่องที่ตน ที่ตน อัตนา อัตนา ปิทะหิตานิ ปิดไว้แล้ว ปิทะหิตา ปิดไว้แล้ว ปิทะหิตานิ ปิดไว้แล้ว ปิดไว้แล้ว ปิทะหิตานิ ฉิทธานิ วิวริงสุ โคทา เหี้ย เหี้ย โคทา นิ นิ นิรา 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 นิราลยา หุตวา หมดอาลัย ชีวิเต ในชีวิต หมดอาลัยในชีวิต ชีวิเต นิรา นิรา นิราลยา นิราลยา หุตวา อัตถิจัมมาวเสสา โคธา อัตถิจัมมาวเสสา เหลือแต่กระดูกและหนัง เหลือแต่กระดูกและหนัง อัตถิจัมมาวเสสา ปเวทมานา สัน ปเวทมานา สัน สันปเวทมานา ปเวทมานา สัน สันปเวทมานา คลาน คลาน นิคมิ ออกมา ออกมา นิคมิ <coughs> เต ทารกา เด็กเหล่านั้น เด็กเหล่านั้น เต ทิสวา เห็น ตัง ตังโคทัง ดังนั้นแล้ว ตังโคทังทิสวา ดังนั้นแล้ว กัตวา จึงทำ อนุกัมปัง ความเอ็นดู จึงทำความเอ็นดู อนุกัมปัง กัตวา วัตวา พูดกัน อิติ ว่า มะยัง พวกเรา ตุมเห พวกเรา มา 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 นัง โคทัง มา นัง โคทัง มาเรถะ มา มาเรถะ มา อย่า นัง โคทัง มาเรถะ มาเรถะ ฆ่า นัง โคทัง มัน พูดกันว่าพวกเรา อย่า มา มาเรถะ นัง โคทัง มาเรถะ มาเรถะ ฆ่า นัง โคทัง มัน เลย นัง มัน เลย ฆ่ามัน นัง มาเรถะ เลย เลย โคทา มัน ชินภัตตา ชาตา อดเหยื่อ สัตตาหัง ตลอด 7 วัน มันอดเหยื่อตลอด 7 วัน สัตตาหัง ชินภัตตา ชาตา อิติ วัตวา อิติ <clears throat> ปริมัชชิตวา จึงลูบ ปิตถิง หลัง ตัสสา โคทายะ เหี้ยนั้น ตัสสา โคทายะ ปริมัชชิตวา เหี้ยนั้นแล้ว จึงลูบหลังเหี้ยนั้น ตัสสา ปิตถิง ปริมัชชิตวา แล้ว แล้ว ปริมัชชิตวา วิสสัชเชสุง ปล่อยไป วจเนนะ ด้วยกล่าว <clears throat> ด้วยกล่าว อิติ ว่า ตวัง จง ตวัง อาคัจฉาหิ จงไป สุเขนะ คัจฉาหิ ตามสบายเถิด <clears throat> ปล่อยไปด้วยกล่าวว่าจงไปตามสบาย สุเขนะ คัจฉาหิ เถิด เถิด คัจฉาหิ อิติ วจเนนะ อิติ วิสสัชเชสุง เต ทารกา เด็กเหล่านั้น เด็กเหล่านั้น เต <clears throat> นะปัจจิงสุ ไม่ต้องไหม้ นิระเย นิระเย ในนรก ตาวะกร <clears throat> ตาวะกร โคทายะตนาอมาริตัตตา อัตนาอมาริตัตตา เพราะไม่ได้ฆ่า โคทายะอมาริตัตตา โคทายะเหี้ย ไม่ต้องไหม้ในนรกก่อน เพราะไม่ได้ฆ่าเหี้ย โคทายะอมาริตัตตา อมาริตัตตา นิระเย นิระเย ตาวะนะปัจจิงสุ ปนะแต่ เต สัตตชนา ชนทั้งเจ็ดนั้น แต่ชนทั้งเจ็ดนั้น เตปนะสัตตชนา เอกโตอุตวา ได้เป็นผู้ ชินภัตตาเหสง ได้เป็นผู้อดข้าว เอกโตอุตวา ร่วมกัน ได้เป็นผู้อดข้าวร่วมกัน <coughs> เอกโตอุตวา สัตตะสัตตะทิวสานิ 7 วัน 7 วัน จุทสโสอัตภาเวสุ ใน 14 อัตภาพ ตลอด 7 วัน 7 วัน ใน 14 อัตภาพ <coughs> จุทสโสอัตภาเวสุ สัตตะสัตตะทิวสานิ ชินภัตตาเหสุง ภิกขเว ภิกษุทั้งหลาย ตังกัมมัง กรรมนั้น ตุมเหหิ กตัง ตุมเหหิ พวกเธอ โคปาละเกหิอุตวา เป็นเด็กเลี้ยงโค โคปาละเกหิอุตวา สัตตหิโคปาละเกหิอุตวา เป็นเด็กเลี้ยงโคเจ็ดคน กตัง ทำไว้แล้ว ตถา ในกาลนั้น ภิกษุทั้งหลาย กรรมนั้นพวกเธอเป็นเด็กเลี้ยงโคเจ็ดคนทำไว้แล้วในกาลนั้น <coughs> ตถา ภิกขเว ตุมเหหิ สัตตหิ โคปาละเกหิอุตวา ตังกัมมังกตัง อิติ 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 พยากาสิ สัตถา พระศาสดา <coughs> สัตถา พระศาสดา พยากาสิ ทรงพยากรณ์ ปุตถะปุตถัง ปัญหัง ปัญหัง ปัญหา เตหิ ภิกโขหิ ปุตถะ ปุตถะปุตถัง ปัญหัง เตหิ ภิกโขหิ ปุตถะปุตถัง อันภิกษุเหล่านั้นทูลถามแล้ว ทูลถามแล้ว เอวัง ด้วยประการฉะนี้ พระศาสดาทรงพยากรณ์ปัญหาอันภิกษุเหล่านั้นทูลถามแล้ว ทูลถามแล้วด้วยประการฉะนี้ เอวัง สัตถา เตหิ ปุตถะปุตถัง ปัญหัง พยากาสิ อัฏฐะ อัฏฐะ ครั้งนั้น อัฏฐะ ครั้งนั้น เอโก ภิกขุ อัฏฐะ ครั้งนั้น ครั้งนั้น อัฏฐะ เอโก ภิกขุ ภิกษุรูปหนึ่ง ภิกษุรูปหนึ่ง <coughs> ภิกษุรูปหนึ่ง เอโก ภิกขุ ครั้งนั้น ภิกษุรูปหนึ่ง ภิกษุรูปหนึ่ง เอโก ภิกขุ อาหะ ทูล สัตถารัง พระศาสดา ทูลพระศาสดา ทูลพระศาสดา สัตถารัง อาหะ อิติว่า โมกโข ความพ้น นัตถิ ย่อมไม่มี อุปติสสะอปิ ปขันตัสสะอปิ ปวิตถัสสะอปิ สัตตัสสะ สัตตัสสะ แก่สัตว์ กัตวา ปวิตถัสสะอปิ ปวิตถัสสะอปิ ที่ กัตวา ทำ ปาปกัมมัง <coughs> กรรมเป็นบาป ปาปกัมมัง กัตวา ปาปกัมมัง กัต ปาปกัมมัง กัตวา ปาปกัมมัง กัตวา กรรมเป็นบาป กรรมเป็นบาปแล้ว อุปติสสะอปิ ปวิตถัสสะอปิ สัตตัสสะ อุปติสสะอปิ ผู้เหาะ ผู้ซึ่งเหาะไป อากาเส อุปติสสะอปิ ผู้ซึ่งเหาะไป อากาเส อุปติสสะอปิ ผู้ซึ่งเหาะไป อากาเส อุปติสสะอปิ ในอากาศก็ดี <coughs> ปขันตัสสะอปิ อุปติสสะอปิ ปวิตถัสสะอปิ ปขันตัสสะอปิ อุปติสสะอปิ ปวิตถัสสะอปิ สัตตัสสะ ปขันตัสสะอปิ <coughs> แล่นไปอยู่ แล่นไป สมุททัง ปขันตัสสะอปิ สู่สมุทรก็ดี สมุททัง ปขันตัสสะอปิ ปวิตถัสสะอปิ สู่สมุทรก็ดีเข้าไป ปัพพะตันตรัง ปวิตถัสสะอปิ ปัพพะตันตรัง ปวิตถัสสะอปิ สู่ซอกแห่งภูเขาก็ดี สู่ซอกแห่งภูเขาก็ดี กิงหรือ <coughs> ว่า ความพ้นย่อมไม่มีแก่สัตว์ที่ทำกรรมเป็นบาปแล้ว ผู้ซึ่งเหาะไปในอากาศก็ดี แล่นไปสู่สมุทรก็ดี เข้าไปสู่ซอกแห่งภูเขาก็ดี หรือ กิง ปนะ ภันเต ปาปกัมมัง กัตวา อากาเส อุปติสสะอปิ สมุททัง ปขันตัสสะอปิ ปัพพะตันตรัง ปัพพะตันตรัง ปวิตถัสสะอปิ โมกโข นัต กิง ปนะ ภันเต Bhante พระเจ้าข้า พระเจ้าข้า Bhante pāpakammaṃ katvā ākāse upatissa api samuddaṃ pakhantassa api pabbatantaraṃ paviṭṭhassa api mokkho natthi iti. Iti āha iti. <clears throat> Satthā พระศาสดา พระศาสดา satthā vatvā ตรัสบอก iti ว่า evaṃ eva อย่างนั้นแหละ ตรัสบอกว่าอย่างนั้นแหละ evaṃ eva bhikkhave <clears throat> bhikkhave bhikkhave ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุทั้งหลาย bhikkhave ākāsādīsu pi padesesu.